สามีที่เราคบกันมาเนี่ย16 ปีเราแต่งงานแล้วเราก็จดทะเบียนสมรสกันนะคะมีลูกหนึ่งคนเหตุเกิดเมื่อแบบเดือนสองเดือนที่แล้วเองอ่ะแบบเขาอ่ะไปนอกใจเราค่ะแบบไปมีอะไรกันกับพี่สะใภ้เรา
อุ๊ย
Club Friday.
คนคั่นเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนคั่นเวลา
ค่ะ
ก้อยไปเป็นคนคั่นเวลาให้ใคร หรือใครมาเป็นคนคั่นเวลาให้เรา
<chuckles> มีคนมาคั่นเวลาให้เราค่ะ
เหรอคะ
เหรอ
เป็นยังไง
คืออย่างนี้ค่ะสามีที่เราคบกันมาเนี่ย16 ปีเราแต่งงานแล้วเราก็จดทะเบียนสมรสกันนะคะมีลูกหนึ่งคนแต่
ค่ะ
อืม
ว่าเราได้จดทะเบียนหย่าไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเพราะว่าปัญหาเรื่องการเงินของฝั่งฝ่ายชาย ซึ่งในทีเนี้ยพอเหตุเกิดเมื่อแบบเดือนสองเดือนที่แล้วเองอ่ะแบบเขาอ่ะไปนอกใจเราค่ะแบบไปมีอะไรกันกับพี่สะใภ้เรา
อืม อุ๊ย เดี๋ยวนะแล้วที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเป็นแบบ
ใช่
โอ้ สิบ ๆ ปีเลยนะคะที่คบกันมาเนี่ย เขาเคยมีประวัติเรื่องนี้ไหม การนอกใจ
ไม่ไม่ไม่มีแบบคุยเล็กๆน้อยๆกับแฟนเก่าบ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีประเด็นอะไรอะค่ะ
อืม นอกใจไปกับพี่สะใภ้ พี่สะใภ้คือภรรยาของพี่ชายเรา
ใช่เป็นแฟนของพี่ชายเขา
ก็เป็นคนในครอบครัว
เขาเป็นคนในครอบครัวแล้วอยู่กับครอบครัวเรามา20
กันเอง
ปีค่ะ
โอ้โฮ
คบมานานกว่าเราอีก
อ๋อ
คบมานานกว่าเราอีก
เหรอ
ใช่
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ เออ พี่อยากรู้จังเลยอะ
คือเราสองคู่เนี้ยเราอะไปเที่ยวด้วยกันมาตลอดแล้วแบบเราสนิทกันมากสี่คนเนี่ยเราแฟนแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้เราไปเที่ยวด้วยกันตลอดทุกทริปเลย
ค่ะ
ซึ่งด้วยความสนิทนั้นมันอาจจะทำให้เขาเผลอใจกันอันนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือแบบตอนที่เรารู้เรื่องอะเราแบบจับเขาได้คาโรงแรมเพราะว่าแบบสามีเราเปลี่ยนไป
อืม
แบบอยู่ด้วยกันทุกวันนะเวลาเขาเปลี่ยนไปเราก็รู้เลยแบบเอ้ยทำไมช่วงนี้ทำงานต่างจังหวัดบ่อยจังเงี้ยเราก็เลยแบบ สงสัยเราก็เลยไปเห็นกับตาที่โรงแรมเนี่ยเขาแบบจูจีกันใช่ไหมคะแล้วเราแบบ ก็เลยรู้ความจริงว่ามันเป็นแบบนี้
แต่ถ้าบอกว่า เออ อยู่ใกล้กันแล้วก็เลยเผลอใจ พี่กลับรู้สึกว่าคนที่อยู่ใกล้กันแบบนี้ยิ่งไม่ควรเผลอใจใหญ่เลยอะ
เพราะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันน่ะ
เพราะทุกอย่างมันเห็นอยู่กับ นึกออกไหมคะ คือถ้าจะไปเผลอใจกับคนอื่นยังรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ เข้าใจได้
อืม
ถ้าบอกว่า เออ ใกล้ชิดกันเลยเผลอใจ ยิ่งใกล้ชิดกันในลักษณะแบบนี้อะ ในลักษณะที่
ค่ะ
เราก็เป็นคู่สามีภรรยา 2 คู่เนี่ย มันยิ่งไม่ควรเผลอใจใหญ่เลยนะก้อย
ค่ะ เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอน้องเอา
แล้วมันพีค
GP
มันพีคมากเลย
ค่ะ
เราเราแบบเราเขาแบบเขาท้องกันด้วยแล้วเขาจดทะเบียนสมรสกันด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ก่อนหน้า
โอ้ ไปถึงขนาดนั้นเลย
เขา
เขา
ใช่คือเขาจดทะเบียนสมรสขณะที่เขายังคบกับเราอยู่เลยอ่ะแล้วฝั่งผู้หญิงก็รู้ด้วยเพราะว่าเขายังมาแบบ
อืม
happy birthday วันเกิดเราอยู่เลยอ่ะ
อ้าว แล้วพี่ชายว่ายังไงบ้างอะคะ
พี่ชายก็ไปบวชเลยค่ะ
คือเสียใจกับเรื่องนี้มาก
อ๋อ ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นการจับได้แบบคาหนังคาเขาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
น้องเข้าไปที่โรงแรม
ใช่เราเคาะประตูหน้าห้องเลยแล้วเราก็ไปเคลียร์
แล้วประตูเปิดออกมาเจอ
ใช่เจอ
เขา 2 คนอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ค่ะ
อืม
มันมีอะไรระแคะระคายก่อนหน้านี้ไหม
อืมเอาตรงๆก็ไม่มีนะเราแค่แบบสงสัยแค่ช่วงเดือนเดือนกว่าๆเองที่เขาแปลกไปแค่ช่วงเดือนกว่าๆเท่านั้น
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าเขาแบบ โทรหาเราน้อยลงหรือว่าแบบเราโทรไปแล้วไม่ค่อยได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เดือนกว่าๆเอง
เขาเพิ่งจะมีความผิดปกติเมื่อเดือนกว่าๆแต่ก้อยบอกว่าเขาคบกันมาตั้งนานแล้วจนถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วย
ใช่คือก่อนหน้าที่เราจะจับได้ช่วงเดือนธันวาก่อนหน้านั้นเราระแคะระคายประมาณเดือนกว่าๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราถึง มานั่งเช็คพอเช็คแล้วก็เจอ
อืมค่ะ
อืม
แสดงว่าเราจดทะเบียนหย่ากันแล้วตอนนั้นเห็นบอกว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องทรัพย์สินเรื่องของหนี้สิน
ใช่ต้องทรัพย์สินใช่
ใช่ไหมคะแล้วกับพี่สะใภ้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพี่ชายเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่ได้จดค่ะ
อื
เพราะว่าแบบด้วยความที่ยังไม่พร้อมเขายังไม่ได้แต่งงานกันเขายังไม่ได้พร้อมเรื่องเงินทองซึ่งเราอะเราเป็นคนแบบ
ม ค่ะ
support พี่สะใภ้คนนี้ดีเราดูแลเขาเขาอยู่ครอบครัวเรา20 ปีเนี่ยเราทำงานแล้วเราก็ให้ทั้งเงินให้ทั้งของ
โอ้โฮ
ให้ทั้งรถด้วยนะ
โอ้ตายแล้ว
สุดอะ
แต่ว่า
อืม
แล้วเขาก็แบบมาทำอย่างนี้กับเรา
ในตอนที่จับได้ แล้วก้อยทำยังไงอะคะหมายถึงว่าณ
ณตรงนั้นน่ะเออ
สิ่งที่เกิดขึ้นณตรงนั้นมันคืออะไร
ตอนนั้นจริงๆเราขอให้เขากลับมาด้วยซ้ำอยากให้แบบให้กลับมาเป็นพ่อของลูก แต่เขาเลือกฝั่งนู้นเพราะว่ามัน เขาท้องไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อตอนพี่สะใภ้เราก็ท้อง
แล้วเขาก็เรียนไปแล้วใช่ตอนเราจับได้คือเขาจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วอะนั่นขณะที่แบบผู้ชายยังคบกับเราอยู่เลยอะ
โอ้โฮ เขาทำหน้ายังไงอะพี่อยากรู้จังเลยว่าเออ
อือฮึ
เขาหน้านิ่งมากเลยเหมือนเขาคิดในหัวว่าอ่ะมาถึงวันนี้สักทีนะเรื่องอะไรประมาณนี้เลย
อืม เหมือนคิด
อืม
เขาแบบนิ่งเลย
อยู่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องถึงวันนี้แล้วในที่สุดมันก็มาถึงแล้วอะไรแบบนั้น
ใช่
ค่ะแล้วพี่ชายเราอะคะในตอนที่เราจับได้ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในสถานภาพของการเป็นภรรยาของพี่ชายอยู่หรือเปล่า
ใช่ เขาบอกเขาไม่ได้เป็นภรรยาเขาเป็นแฟนกันค่ะแต่เขายังคบ
อ๋อเขาเป็นแค่แฟนกันแต่ 20ปีอยู่บ้านเดียวกันแล้วเลยถูกไหม
ใช่ แต่ใช่อยู่บ้านเดียวกันใช่
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วตอนที่บอกว่าพี่ไปบวชเนี่ยคือหลังจากนั้น
หลังจากนั้นหลังจากรู้เรื่องอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาไม่ได้หลอกแค่เราเขาก็หลอกพี่ชายเรามาโดยตลอดและพี่ชายรู้หลังเราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะเราเป็นคนรู้คนแรกแล้วเราก็บอกทุกคน
แต่ก้อยก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งนะพี่ยังรู้สึกว่า
ใช่ๆ
เรื่องที่หนูเจอไม่ง่ายเลยนะ คือมัน
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแค่สามีนอกใจอะแต่มันคือการร่วมมือกันทรยศคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
เออโดยบุคคลซึ่งเราก็ช่วยเหลือเขามาโดยตลอด
ใช่เราช่วยเหลือเขามาตลอดซึ่งคนรอบข้างรู้หมดอืม
ค่ะ และความน่าเห็นใจอีกอันหนึ่งคือแล้วดูพี่ชายสิพี่ชายก็เสียใจมาก
ใช่
แต่ดูเหมือนคนสองคนไม่ค่อยแคร์อะไรเลยเนาะ
อืม เออดูสบายตัวนะ
สามารถจะลุกขึ้นไปจดทะเบียนท้องอะไรกันได้
ใช่ ดูเขา ใช่เขาไม่แคร์เลยค่ะใช่
อืมค่ะ
อืม
ก้อยมีวิธีคิดไหนๆก็โทรเข้ามาแชร์เรื่องราวนะคะคือพี่เชื่อว่าสิ่งที่ก้อยเจอมันแบบมันหนักหนามากๆอะ กว่าหลายๆคนที่เคยคุยกันด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ แล้วยังไงคะคนในครอบครัวทุกคนก็รู้หมดแล้วสิทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
รู้หมด รู้หมดแล้วค่ะ
ค่ะและบ้านที่อยู่นี่คือบ้านของเรา
ใช่ บ้านของเราค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาคือคนที่ต้องออกไปนะ
ให้เขาออกไปตั้งแต่ day one เลยค่ะ
ต้องค่ะ
เรารู้เรื่องปุ๊บเนี่ยเอาเสื้อผ้าเขาออกไปเลยแต่
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละเหมือนเขาเตรียมตัวไปแล้วแหละ
ปฏิเสธให้ตั้งวันแรกเลย
เออ
ใช่
มันรอแค่ว่า
อืม
ช้าเร็ว
เมื่อไหร่ใช่เขารอแค่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืมค่ะแล้วตัวก้อยเองล่ะคะตอนนี้สภาวะจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นนะคะก็ถึงมีโอกาสได้อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้หญิงทุกคนได้แบบ คิดไว้ว่าเราควรรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจใครง่าย
ค่ะ
อืม
แล้วกับ
ๆขนาดคนมา16 ปียังไม่รู้เลยค่ะ
คือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะก้อยเพราะว่า
อืม ใช
เราก็ใช้เวลากับเขามาแบบนานขนาดนี้อะ
่
ใช่
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับเออในที่สุดเราก็ต้องทำใจว่าอะไรมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
กับชีวิตของเราทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ใช่
ต้องแข็งแรงพอที่จะอยู่ให้ได้รับให้ไหว
ค่ะแล้วกับลูกอะ
ใช่เราต้องแข็งแรง
ค่ะแล้วกับลูกกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของหนูล่ะ
มากๆก็จริงๆต้องขอบคุณครอบครัวมากเลยที่เขาแบบมาช่วยเลี้ยงในเวลาที่เราแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ต้องเลี้ยงลูกให้ได้แหละแต่ว่าบางทีบางวันเนี่ยเราก็แบบเลี้ยงไม่ไหวเราก็ต้องแบบไปแบบ
อืม
ทำงานหรือทำอะไรอยู่ก็มีครอบครัวที่คอย support ค่ะมีพ่อแม่กลับมาเรารู้เลยว่าใครรักเรามากที่สุดก็คือพ่อแม่ค่ะ
พี่ว่าที่ความที่ก้อยเข้มแข็งคือพอก้อยรักตัวเองปั๊บก้อยจะเห็น step ต่อไปเลยว่าก้อยต้องทำอะไร ถ้าเกิดว่า
อือฮึ
เสียใจแล้วมัวแต่ตั้งคำถามนะเสร็จมันไม่รู้จะตอบยังไงอะแล้วมันก็ทำให้เราหลุดจากตรงนั้นไม่ได้ด้วยวันนี้ก็แค่คนสองคนที่ศีลเสมอกันค่ะหรือถ้าแรงหน่อยคือก็เขาก็เลวพอกันน่ะเนาะก็จงไปอยู่ในที่ของเธอเถอะ
ใช่ ใช่
อืม
ถ้าอย่างนั้น
แต่เราว่าเราดีมากกว่านั้นนะเรารู้สึกว่าเราดีมากกว่านั้น
ใช่
เออใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเราคือคนที่ดีและเราคือคนที่ถูกต้อง
อืม
นะคะ
ใช่
ต้องขอบคุณก้อยมากๆเลยนะคะที่โทรมาแชร์
ค่ะ
ได้
กันวันนี้เนาะ
นะ
ได้เลยขอบคุณพี่อ้อยผู้ชอปกติเป็นคนฟังอย่างเดียวไม่คิดว่าจะเป็นคนเล่าในสักวัน
เออไม่เป็นไรหรอกคุยได้เราแชร์ให้คนอื่นฟังค่ะคนอื่นจะได้แข็งแรงเหมือนที่ก้อยเป็น
ค่ะ
นะคะ
ได้เลย
นะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Club Friday.
คนคั่นเวลา
Club Friday.
คนคั่นเวลา